มันถึงว่า A007 มันเริ่มปฏิบัติการ mission ตอนที่คุณเริ่มมีอารมณ์เร้าเนี่ยมันมาไอเนี่ย เข้าใจว่า strong ปะ
ค่ะพี่เจสวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้นครับ
ขอบคุณที่
ะ
สวัสดี
เปิดบ้านให้กับเราสองคน
โอ้โหยินดีมากๆ
นี่ครั้งแรกพี่เอกครั้งแรกปะคะมา
ครั้งแรก
บ้านพี่เจเห็นแต่ในไอ
นี่มา
ใช่
จี
ครั้งแรก
ค่ะ
พี่เจเราเริ่มคุยกันเรื่องของโควิดก่อน
เอาสิเอาสิ
โอ้โห เพราะเราทั้ง
<laughs> ทำไม
มาถึงหนัก
สาม
เสียงทุ้มอ่ะทำไมเสียงทุ้ม
เลย มาถึงหนักมาถึงเสียงใหญ่ใส่เลย
เพราะทั้งสามคนก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยโควิด
ใช่ไง
ส่วนหนึ่งก็คือทั้งโลกกันแหละ
ใช่ ก็คือ ทั้งโลกมันกระทบทั้งโลกโควิดช่วงโควิดก็อย่างที่เราทราบมันก็ลำบากหน่อยแล้วโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยแล้วทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยก็จะมีเคอร์ฟิว
อืม
ค่ะ
เคอร์ฟิวทำอะไรก็ไม่ได้ก็ลำบาก
ใช่
ใช่
สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้องตามทุกๆคนที่ปฏิบัติตามหน้าที่ตัวเองอยู่บ้านพยายามแบบทิ้งระยะสังคมก็คือ
อยู่บ้าน
social distancing ใช่ไหม
ฮะ
เราอยู่บ้านไปแต่พี่เจก็อยู่บ้านก็มีทำกิจกรรมทำอะไรเพื่อแบบว่าให้แฟนๆเขาแบบไม่เบื่อ
ออกก็มีการล็อกกันไลฟ์เป็นอย่างนี้เหรอ
ทำอะไรบ้างพี่
ก็คือจัดไลฟ์คอนเสิร์ตเนี่ยข้างหลังนี่เป็นเวทีก็จัดไลฟ์ไปให้เขามาดูกันรู้สึก4 week อ่ะทุกคนก็มีความสุขเพราะว่าเขาเบื่อไงอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้ก็เปิดดูไลฟ์ร้องเพลงกันไป
โอ้ อย่างแต่วิธีการดูแลตัวเองพี่เจนี่บอกเลยแซ่บมาก
โอเค
ดูสิเวลาที่ดูไอจีนะเวลาที่พี่เจแบบต่อยมวย
ครับ
ดีนะ
เหรอ
ตกลงก็
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
<laughs> เขาเหมือนจะ
กิมตกลงหมายลูกหรือว่าหมายพ่อ
ฮะ
อะไรก็ได้เลย
กิมเขาเปิดบริษัทไม่จำกัด บริษัทไม่จำกัด
พี่เจดูแลตัวเองยังไงอะอย่างต่อเนื่อง
เออยังไงอ่ะ
ก็เหมือนเธอเหมือนพวกเธอ
เลยอะ
อืม
แหละคือพวกเราชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
คือตื่นมาเนี่ยถ้าวันนี้จริงๆสมมติถ้าไม่มีงานมานั่งคุยวันนี้ปุ๊บก็วันนี้อาจจะขนเจ็ตสกีไปเล่น
โอ้
นาน
ถ้าบางวันออกมาขี้เกียจออกบ้านก็เข้ายิมเพราะบ้านเรามียิมใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คือมันเป็นคนที่ชอบ activity เพราะนั้นมันเราโชคดีเกิดมาโชคดีชอบเล่นกีฬาชอบอะไรแบบเล่นแบบธรรมชาติเราออกกำลังกายแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
อ่า
คือแบบให้มันชินว่ามันเป็น
อืม
เรื่องปกติของทุกวันที่ต้องทำ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าไม่ได้ยิมไม่ได้เจ็ตสกีไม่ได้ตีกอล์ฟไม่ได้ไปขี่เรือไม่ได้ไปอะไรก็วิดพื้นอยู่ในห้องน้ำอย่างน้อยเนี่ย2เซตเนี่ยเซตละ60ทีเพราะว่าการวิดพื้นนี่มันทำให้หัวใจ
มันได้หมดเลยนะ
ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยหัวใจต้องสูบฉีดดีๆใช่ไหมแล้วกล้ามเนื้อก็จะต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นวิดพื้นมันได้กล้ามเนื้อแล้วมันหัวใจด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีกระโดดเชื
อ่า อืม ครับ
ค่ะ
อกด้วยชอบมาก
อืม
การที่เราทำให้หัวใจเราเต้นดีเลือดหลอดเลือดเรามันจะจ้างมันก็ไหลโฟลว์ถูกปะมันก็จะทำให้เราสดชื่น
อืม
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะถามตรงๆเลยในเรื่องของชีวิตคู่การทำการบ้าน
ครับ บ้า
เขินนะ
อันนี้อย่าเพิ่งไปถึงตรงทางกันบ้านสิ
<laughs> ตรงไหนจ๊ะ
ยังกอดกันจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่สม่ำเสมอ
หอมนะหอมนะ
เรื่องของการเขาเรียกว่า แชร์ความรักให้แก่กันใช่ไหมกับภรรยาต้องมีตลอดนะฮะ
มันต้องมีเนาะ อืม
วันนี้ถึงจะผ่านล่วงเลยเรามีลูกกันเต็มบ้านแล้วอย่างเงี้ยไอ้เรื่องตรงนี้ก็ไม่ขาดแค่เราเดินเฉียวคู่รักเรานิดเดียวเงี้ยผมเดินเฉียวปิ่นเงี้ยในห้
อืม เป็นไงเป็นไง
องอาหารเงี้ยเดินเฉียวก็ต้อง
อืม
จับอะไรอ่ะ
โทษนะโทษ
โหนเถาวัลย์
จับนิดจับหน่อย ตีนิดตีหน่อย
โอ๊ยพี่เจ
ตีนิดตีหน่อยจำไว้นะสามีภรรยาที่คบกันหรือแฟนคบกันอ่ะกรุณาอยู่เฉยกันแหละแล้วหาเรื่องใส่กันด้วยแต่ไม่ได้หาเรื่องตีกันให้หาเรื่องรักกันและที่สำคัญในเรื่องที่บอกว่าเรื่องทำการบ้านเนี่ยมันสำคัญนะ
ยังไง นั่นไง
ค่ะ
อันนี้ใครๆก็รู้คู่รักอันไม่ใช่เรื่องน่าอาย
อืม
คู่รักคือการเขาเรียกว่าการมีmake love การมี make love หรือเพศสัมพันธ์กันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดว่ามันไปด้วยกันได้มันมีความสุขร่วมกันได้มันก็อยู่กันยาวนะ
อืม ก็ใช่ไง
อันนี้เกี่ยวนะบางคู่นี่ไม่
เป็นเรื่องธรรมชาติ
match หรือ ผู้หญิงไม่ match กับผู้ชายหรือผู้ชายไม่ match ผู้หญิงมันเป็นอะไรค้างคานะ
อืม
คุณผู้ชายก็ต้องแอบไปซุกซนนู้นนี่อะไรมันไม่พึงพอใจซึ่งกันและกัน
อืม ฮะ
ซึ่งสำคัญตรงนี้ผมให้ความสำคัญตรงนี้มากอย่างผมกับปิ่นเราเติมเต็มกันตลอดคู่รักต้องเติมเต็มต้อง
ค่ะ
อืม
ถามต้องคุยกันผู้ชายอาจจะมีความรู้สึกว่า เราทำไมผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยชอบไอ้นี่กับเราหรือว่าไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยลองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแ
อืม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 
อื
ต่วันนี้จริงๆเรามีตัวช่วยมาให้
ม
ตัวช่วยนั้นคือ
อ๋อมีตัวช่วย
ใช่วันนี้เรามีตัวช่วยคือเรื่องนี้เราศึกษามานานแล้ว
ค่ะ
ว่าเราอยากจะมีอะไรบางอย่างทำให้ความรักของคู่รักแต่ละคู่รักเติมเต็มในเรื่องของการ make love
อืม
ก็คือเนี่ยเราเอานี้มาเราผลิตอันนี้มา A007 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศชาย ซึ่งตัวเนี้ยนะมันทำให้เพศชายเนี่ยเขาเรียกว่า
ฮะ
strong
strong อย่างมีคุณภาพ strong แบบว่าสุขภาพดี
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าไอ้ตัว 007 เนี่ยผลิตโดยแบบว่าธรรมชาติ herb ล้วนๆเลย
ครับครับ
อันที่สองก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์กับร่างกายหลายๆอย่าง
อืม
กินไปเนี่ยคุณผู้ชายส่วนใหญ่เคยกินยาประเภทเนี่ยเขาเรียกว่าอาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศชายเนี่ยกินไปบางทีปวดหัวบ้าง
อืม
หัวตึงๆคัดจมูกเสร็จแล้วคัดจมูกมึนๆมึนๆแล้วก็เสร็จมีค้างเอฟเฟกต์มันมีผลกระทบอะไรหลายอย่างตามมาปวดหัวอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันตรายอันนี้ไม่มี
ถามได้ใช่ไหม
ใช่
ตอนที่พี่เจทาน
ทดลอง
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือเราจะทดลองตัวนี้มากว่าจะมาเป็นตรงนี้สูตรสำเร็จในห้องแลบซึ่งมันเป็นแลบของเราเองด้วย
<laughs> อ่า
ค่ะ
ฮะ
ของเวลส์เองด้วยที่ผลิตแลบในนี้แล้วก็ค่อยๆทดสอบกับเอาตัวทดสอบมาหลายๆคนเราก็ขอทดสอบด้วย
อืม
เวลากินเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้ากรณีที่เราทานไปเสร็จปุ๊บเราไม่ได้มีแรงเรื่องราวกระตุ้นโอเคเราทานไปเสร็จแล้วมีกระตุ้นไปเขี่ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แฟนเราไปเขี่ยแฟนเราหรือแฟนเรามาเขี่ยกระตุ้นโอ้ย
อืม มันเกิดขึ้น
อ่า
ตานตะตะตา
มา
นตานตะตา
เพลงมา
แต่ถ้าไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้น
นตาน ไม่มีก็โอเคปกติ
ก็ผ้าขนหนูก็ยังเป็นผ้าขนหนูของมัน <laughs> ใช่ไหม
ก็คือผ้าขนหนูปกติคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่อันนี้คือมันดีตรงนี้เราทดสอบจนแบบ
โอเคแต่ถ้ามีเรื่องราวเกิดขึ้น
ปกติอะถ้าเกิดว่าเป็น ยาทั่วไปเงี้ยกินเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังหรือว่าเราประสบการณ์ตัวเราเองเนี่ยกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอะอะแค่พันผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ยเอาผ้าเช็ดตัวไปโดนมันอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
เอะอะก็สตองมาแบบไม่มีเหตุผลเนี่ย
ขึ้นมาสตรอง
โอเวอร์ขึ้นมา
สตองแบบไม่มีเหตุผล
คือมันยังไม่อยู่ในอารมณ์นั้นแต่มันสตรองขึ้นมา
แบบ บางทีไปถึงอายคู่รักเขาอะ
อ้าว โอ้
พี่คะยังไม่ได้ทำอะไรพี่เดินชี้หน้าหนูมาเลย
หนูยังไม่ใช้งานค่ะหนูยังไม่ใช้งานอย่างเงี้ย
หนูยังไม่เริ่มทำไมพี่ชี้หน้าอันนี้ผมว่ามันไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ร่วมอารมณ์เร้าหรือเรามันจะเริ่ม
แป๊บนึงค่ะ อืม
make love หรือเราจะเริ่มแบบกับคู่รักเรามันถึงมา
อ๋อ
มันถึงว่า A007 มันเริ่มปฏิบัติการ mission ตอนที่คุณเริ่มมีอารมณ์เร้าเนี่ยมันมา แล้วที่สำคัญพอมันมาเสร็จปุ๊บอารมณ์ตัวนี้มันอยู่ค้างได้นาน สมมติเรา mission ของเราโอ้โหกำลังบุก mission เลยเสร็จปุ๊บจบ mission ปุ๊บตามหลักคุณผู้ชายเวลาจบ
อืม
mission ปุ๊บมันจะมีสารตัวหนึ่งหลั่งในร่างกาย
อืม
ก็คือสารเอนโดรฟิน
ค่ะ
ครับ
มันก็ทำให้เรา หลับสบาย
สบาย
ทุกยังไงก็หลับไม่ใช่ว่าพอเสร็จภารกิจปุ๊บไม่หลับยังคึกไม่ใช่อันนั้นมันผิดธรรมชาติ
ไม่ใช่ ธรรมชาติก็คือสบายละ
หลับสบายพอหลับสัก5 นาที10 นาทีสบายปุ๊บตื่นมาเกิดคุณผู้หญิงมีเร้ากันหรือ make love
อยากจะกากินังอีก
กากีนังกันเนี่ย
กากินะ
กากายา
อะไรนะกากีนังเหรอ
กากินะอีกครั้งหนึ่ง
กากีนังนะ
กีนังนะกากา
กา
กากีนัง
แล้วการเกิดขึ้น
มันก็จะมา
มันก็มา
มันจะมามันอยู่ร่างกายเราสักระดับหนึ่งก็มา
พี่เจ
เรื่อยๆใช่
ฟังแล้วขนลุกกับผู้ที่เห็นภาพสมมุติว่าลุงเอต้องการที่จะกากินัง2
ใช่
ทุ่ม
ครับ
ลุงเอควรจะทานตอนกี่โมง
รบกวนทานหลังอาหารตอนหรือว่าก่อนอาหารก็ได้ตอนสัก
คือทานข้าวเย็นกันปั๊บก็
ทานข้าวเย็นทานสักอัดเต็มที่นะ1
เออ
ชั่วโมงเราว่าใกล้ๆมาแต่ถ้า
ใช่ สมมติทาน6 โมง6โมง
ทาน6 โมงเย็น2 ทุ่มตาย
หนูก็เตรียม
นี่พอสองทุ่มไม่สองทุ่มแกก็ใส่ทิ้งเลยนี่
คือ
กางเกงในสามเหลี่ยมขึ้นมา
กากินัง กากินังจำเนียมได้หรอ
มันจะได้เล้าอารมณ์ไงเนาะ เฮ้ยช่วยรีวิวให้ดูหน่อยนะ
รีวิวเดี๋ยวพี่จะส่งให้ลังหนึ่ง
อ๋อเหรอ แล้วสมมติว่าพอสมมติว่ากากินังเสร็จแล้ว
กากีนัง
ก็ต้องพักแยกย้ายพัก
ก็นอนไงลุงเอกก็นอน
ยาวๆจริงๆอ่ะฤทธิ์มันอยู่เป็นวันนะถ้าเกิดว่ามันยัง้ค้างอยู่ได้ใช่จะบอกได้เลยว่า
โอ
A007 เนี่ยเป็นอาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศชายที่ดีที่สุดตอนนี้
ครับ
ทุกคนเลือกใช้ที่สุดที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดและได้ผลที่สุด
คุณพี่มีตัว
แล้วบาง
ได้นะ
ทีด้วยอะตัวทีคืออะไรอะนี่ตัวเอนี่
อ๋อนี่ตัวเอง
อ่ะ
ตัวที
นี่ตัวที
คราวนี้มันมีเป็นกระปุกงี้ตัว
ตัวที
ค่ะ
T007 จะต่างกับ A007 A007 คือเป็นแบบ immediate เลยก็คือ 1 ชั่วโมง
อ่า
2 ชั่วโมงรู้เรื่องทันทีแต่ถ้า T007 ประเภทแบบคนที่แบบว่าไม่ได้ว่าต้องการ
อืม
work ทุกวันเลยตลอดเวลาทานไปทุกวัน
บำรุง
วันละเม็ด2เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยบำรุงบำรุงบำรุงโอ้เดือนนั้นทั้งเดือนอาจจะบางทีอาจจะไม่ต้องไปทำมันมาไง
มาเนาะ
มันไปบำรุงเลือด
มันมา
บำรุงเนาะ
ลมอันนี้คือจากห้องแลบของเวลส์นะห้องแลบของเวลส์ที่ผลิตของ A007 กับ T07 เนี่ย
อืม
ใช่ทุกคนสุขภาพดีเพราะทุกคนก็ต้องลองทานไง
ต้องลอง
เออ
ใช่
อ่ะ
เขาได้บุญนะ
พี่เจบอกว่าต้องทานกันด้วยนะพอทานเราก็เลยได้ผล research ที่แน่นอนผมลองทานอยู่เดือนหนึ่งแล้วเป็นไงอ่ะ
ครับ
อ่านี่ไง
ก็ดูดีเลยเห็นไหม
เขา
อมตะอ่ะ
ตอนเช้าเขายิมโดดเชือก
นั่นไง
โอ้ ย
สลับขาอย่างเงี้ยนะ
เออ โอ้โห
เลย
สลับค่ะพี่เจค่ะและทั้งสองตัวนี้ก็คือปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน A007 และ T007 เนี่ยผ่านอย.แล้วระดับมาตรฐาน GMP คือเป็นมาตรฐาน top สุดแล้ว
ไม่ต้องกลัว
ครับ
และที่สำคัญต้องผ่านพี่เจแล้วด้วย คือเราทดลองแล้วว่า
ใช่อ่ะ
A007 กินไปเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ประเภทแบบกินไปเหมือนแบบยาสมรรถภาพทางเพศประเภทแบบอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยกินแล้วเวียนหัว
มึน
อืม
ตึงหัวคัดจมูกอันนี้ทดสอบมาแล้วว่าไม่มีเอฟเฟกต์แบบนั้น
ครับ
แล้วก็สามารถ immediate เนี่ย1 ถึง 2 ชั่วโมงเนี่ยรู้เรื่องทันที
อืม
ดีที่สุดคือกินก่อน 2 ชั่วโมง ฮะ1 ชั่วโมงพอรับได้ แล้วก็อยู่ยาว แต่สำหรับ T007 เนี่ยเหมาะสำหรับการบำรุง ไม่ใช่ไม่ได้กินแล้ว immediate มาเลยไม่ใช่ กินไปเรื่อยๆทุกวัน
อืม
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศไม่แข็ง และคนที่มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศคือมีเพศสัมพันธ์แล้วเสร็จเร็ว
อืม
หลั่งเร็ว ไอเนี่ย เข้าใจว่า strong ปะ
7 วิไม่ได้แล้วนะ
No 7 วิ2 นาทีไม่เอานะ
ไม่เอาเนาะ
อันนี้มีปัญหาคู่รักนะประเภทคู่รักที่แบบผู้ชายหลั่งเร็วไปอ่ะผู้หญิงแบบหลั่งเร็วผู้หญิงตีอ่ะ
อืม
โกรธอ่ะโกรธอ่ะโกรธอ่ะทำกันบ้าน
ทำไม เหมือนเคยเกิดเรื่องราว
ฉันเพิ่งถึงสามแยกเอง
<laughs> ทำไมเธอเหมือนเกิดเรื่องราวของเธอขึ้นมา
เธออะไรอ่ะ ตอบใจผู้บอลแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ใช่ไม่ต้องน่าไม่ใช่เรื่องน่าอายพี่
ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
แล้วคุณอายอะไรอ่ะ
แล้วคุณอายอะไร
เคยเกิดเหตุค่ะกับเพื่อนข้างเตียง <laughs> นี่แค่นี้เองปุ๊บ
อะไรคะ
นี่จับปุ๊บ
ทีโรซู
ภาษาไทยเราจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าเรือล่มปากอ่าว
อ๋อ
คือ เรือยังไม่ทันเข้าอ่าวอ่ะล่มละส่มบัติจมทะเลอันเนี้ยไปกินบ่อยๆ
ใช
T07 ทำให้เรื่องของการบำรุงเลือดลมที่ดีและทำให้แบบว่าผู้ชายสตรองหลังช้าเสร็จช้าแต่ส่วนใครจะแบบรีบละ
หน้างาน
เงอะงะหน้างานจัดอันนี้ไปด้วยความเคารพนะจัดอันนี้ด้วยความเคารพเลยผมทดลองมาแล้ว
ใช่จ้ะ
นะ
work ของแท้ไม่มีเอฟเฟกต์ดีตรงนี้ผ่านอย.
พี่ใจดูข้างในได้ไหมว่าเป็นเม็ดยังอะไรยังไง
ได้เลยครับเปิดมา A007 นะครับเปิดมาปุ๊บจะมี4เม็ดแบบนี้
จ้ะ อ
นี
ื
่
ม
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบ original เลย4เม็ดแบบนี้นะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ย
ทำไมหน้ามีพิรุธ
4เม็ดปุ๊บเนี่ยเราก็แกะตามฟอยล์ออกมาปุ๊บอย่างนี้
เม็ดเดียวพอ
เม็ดอย่างนี้
แล้วก็ปุ๊บ
เม็ดเดียวรู้เรื่อง
โทษนะกล่องเนี้ยใครกินระหว่างทางอ่ะ หายไปไหนพูดสิ
เป็นเม็ดหนึ่ง
พี่สีจะกินใช่ไหม
ไม่ถูกอะไรอ่ะ
เชื่อผมหรือยังว่า A007 เนี่ยเป็นที่ต้องการของท่านชายจริงๆนี่สำหรับ T007 หน้าตาเป็นแบบนี้
อืม
เม็ดขาวแบบนี
โอ้ยทาน้ง่าย
ใช่ทานเช้าเย็นนะ
จ้ะ
เช้าเย็นบำรุงเลือดลมนะ มันจะดีแล้วมันทำที่สำคัญเนี่ยใครที่มีปัญหาคุณท่านชายใครที่มีปัญหาประเภทแบบว่าสมรรถภาพไม่แข็งตัวเนี่ยกินบำรุงไว้เถอะ
อืม
ค่ะ
อืม
เลือดมันจะไหลโฟลว์ดีแล้วก็มันปัญหาสำหรับคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วแบบหลั่งเร็วเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้มีเพศสัมพันธ์เนี่ยยาวนานขึ้น
เออ
พี่หลัง
พี่หลังไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
เอาพี่ล็อก
พี่ล็อก
พี่ล็อกจะยาวนานขึ้นนะอันนี้ฝากไว้ด้วย สำหรับคุณผู้ชายตัวนี้เป็นตัวทางเลือกแล้วนะตอนนี้เรามีแบบผลิตออกมานะฮะ A007 นะครับซึ่งเป็นอาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศชายเนี่ยออกฤทธิ์นะฮะ 1-2 ชั่วโมงทานก่อนแล้วออกฤทธิ์แบบว่าอยู่ค้างยาวรับรองว่า mission ของคุณไม่พลาดเป้าแน่นอน
อืม
อันนี้ confirm ได้ส่วน
ครับ
T007 ตัวนี้นะเป็นยาบำรุงนะครับทานไปฮะทุกวันไปเรื่อยๆสำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆมีปัญหาจริงทานบำรุงไปใครไม่มีปัญหาก็ทานได้คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศแน่นอน
อืม
100% 2 อันนี้แบบ immediate จัดการเลยอันนี้แบบบำรุงทานไปเรื่อยๆทุกวันช่องทางติดต่อง่ายๆนะฮะทาง
หน้างาน
www happywellth.com หรือว่าทาง LINE ก็ได้
ค่ะ
ครับ
LINE ก็ @happywellth นะครับหรือว่า Facebook IG ก็ happywellth เหมือนกัน
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วก็ติดตาม
เออ
ในคลิปต่อๆไปแล้วกันถ้าเกิดว่ามีอีกเนาะ
ใช่ใช่ ไว้ติดตามกันใหม่นะแล้วมีอะไรดีๆแล้วจะมานำเสนอให้ดูอีกนะ
ใช่ครับ ถูกต้องนะ
วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่เจนะ
ขอบคุณพี่
คุณอ้น
คะขอบคุณ
เจด้วย
ขอบคุณเอกกี้
พี่เจ
นะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่สละเวลาชมครับ
ติดต่อพี่มอสดีกว่า
พี่มอส พี่
ส่งต่อ
มอสจะไม่ตอบไลน์เลยอ่ะ